สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ หลายคนคงได้เห็นโพสต์แม่หน่อยไปเมื่อช่วงเช้าๆที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมล่ะครับในเรื่องของการที่ มี นี่แหละครับคอมเมนต์มาโจมตีหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาแบบดุด่าว่าร้ายให้กับแม่หน่อยเนี่ยเอาจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็ไม่ใช่ ครั้งสองครั้งที่พวกเราได้เห็นกันในรูปแบบนี้ต้องใช้คำว่ามีมาให้เห็นอยู่บ่อยๆทุกคนก็คือนี่แหละครับมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมีคนเกลียดก็ต้องมีคนรักเป็นเรื่องปกติสัจธรรมของมนุษย์แต่สิ่งที่ เอาจริงๆครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ไม่ได้มีไปว่าดุด่าว่าร้ายให้กับใครแล้วก็ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครเลยสักนิดหนึ่งคอนเทนต์ที่ทำลงผ่านโซเชียลก็มีแต่สิ่งที่ดีๆทำให้ใจฟูกันทุกคนแล้วก็มีแต่จิตสาธารณะมีแต่สาธารณประโยชน์กันทั้งนั้นหากมองให้เป็นกลางหรือว่าไม่ต้องมองให้เป็นกลางก็ได้ทุกคนแบบว่าไม่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วมองเข้ามาแบบไม่มีอคติเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือครอบครัวเนี้ยเป็นครอบครัวที่น่ารักมากอีกครอบครัวหนึ่งนั่นแหละครับทุกคนต้องใช้คำว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจเหมือนกันทุกคนไม่รู้ว่า คนที่มาเม้นว่าแม่หน่อยเนี่ยมัน เขามีอคติกับครอบครัว อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือเปล่าหรือว่า มีความอิจฉาหรือเปล่าว่าแม่หน่อยเนี่ยมีลูกสาวที่ดีแม่หน่อยเลี้ยงลูกสาวออกมาได้ดีมากๆแล้วก็เป็นบุคคลที่ใช้คำว่าแบบมีความมีคนรู้จักเป็นคนรู้จักความนั่นแหละทุกคนเอาจริงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แบบปฏิบัติตัวให้พวกเราได้เห็นกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่แม่หน่อยโพสต์เมื่อเช้าก็ก็เห็นใจแม่หน่อยจริงๆเอาจริงๆแล้วก็คือแม่หน่อยแกก็โพสต์ไว้ประมาณว่าติลูกติแม่ติแม่ว่าแม่ไม่ดีนั่นแหละครับทุกคนแม่หน่อยไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้นู่นนี่นั่นเอาจริงๆไม่ได้ไปงานบางคน เอฟ ซี อาจจะไม่เข้าใจว่าแม่หน่อยปัจจุบันก็มีอาการป่วยหลายๆอย่างนั่นแหละครับก็มียามาให้กินอยู่ตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วก็มีบางคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าบางคนที่เข้าใจแล้วอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเธอไม่ไปกับลูกอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือ นี่แหละครับแม่หน่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยอะไรเงี้ย เอฟ ซี ที่เราติดตามที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยเข้าใจแน่นอนทุกคนแล้วก็รู้สึกแบบอยากให้แม่หน่อยพักผ่อนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำงานเนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะว่าลูกเกิดมาก็ต้องดูแลแม่เป็นเรื่องปกติแต่ว่าสิ่งที่แม่หน่อยโพสต์เมื่อเช้าแล้วมันเป็นความต่อเนื่องทุกคนก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับครอบครัว มันมีคำที่สะกิดใจมากก็คือครอบครัวคือ safe zone ที่ดีที่สุด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์ไว้แบบนี้ครับทุกคน ระยะเวลาในการเดินทางสายหมอลำเนี่ยก็คือสายนี้แหละ มันทำให้หนูรู้ว่าความลำบากของหมอลำมันเป็นยังไงเนาะ ความอดทนมันทำให้หนูเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักว่าความเมื่อยลำบากส่ำใดเนี่ย แต่ว่าคุณแม่หน่อยก็คือแม่หน่อยเนี่ยที่คอยก็คือมีแม่หน่อยนี่แหละครับที่คอยบอกคอยสอนแล้วก็ support หนูอยู่ตลอด แล้วก็คอยให้กำลังใจหนูในทุกๆเรื่องเลย แม่ไม่เคยทำให้หนูลำบากเลย ตั้งแต่ที่ยังไม่ทันได้มีอะไร แม่ก็พยายามที่จะหาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้หนูตลอด เพราะว่าครอบครัวเนี่ยก็คือ safe zone ที่ดีที่สุดของหนูแล้ว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์ไว้แบบนี้ทุกคน แล้วก็โพสต์รูปคู่แม่หน่อย ต้องใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะรู้เรื่องนี้แหละ แล้วทำให้แบบเออออกมา action ในการที่จะปกป้องครอบครัว ซึ่งหนูทำถูกแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องทำถูกแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปพาดพิงถึงใคร อยู่แบบสวยๆ อยู่แบบเลิศๆ อยู่แบบน่ารักแบบนี้ ดีที่สุด แล้วก็นี่แหละครับ แต่ว่าสิ่งที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ย ได้เข้ามาอ่านทั้ง โพสต์แม่หน่อย แล้วก็โพสต์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย หลายๆคนอาจจะเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น เนื่องจากมันจะมีคอมเมนต์แปลกๆแบบนี้แหละทุกคนที่วนเวียนเข้ามา ไม่รู้ว่า เกลียดชังอะไร หรือว่าแบบแค่แบบเป็น เป็น feel ที่อยากจะเข้ามาแซะเข้ามาคอมเมนต์เพื่อความสบายใจพอเราได้ แสงจากตรงนี้ พอมีคนกล่าวถึงมีคนพูดถึงคอมเมนต์นี้ก็มีความสุขอย่างนี้แหละ <laughs> นนนนแบบไม่นนเคยเจอคนแบบนี้ แต่ว่านนไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าคนแบบนี้จะแบบ จะมีพิษมีภัยอะไรหรอกทุกคน หรือว่ามีพิษมีภัยเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอจังๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมัน เป็นความบั่นทอนจิตใจทุกคน เอาจริงๆแล้วศิลปินเขาก็ทำงานหนัก เพื่อที่จะมอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน นึกภาพตาม แม่หน่อยก็เดินทางไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ทุกงานก็ทำอะไรให้กันเห็นอยู่หลังเวทีเนี่ยทุกวันอยู่แล้ว โดยเฉพาะช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆที่ยังเป็นเด็ก สิบหก ปีอ่ะ อันเนี้ยก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษหน่อย แต่ใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเติบโตขึ้นแล้ว แล้วก็มีพี่หมอนอิงเนี่ยยังเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงคอย support อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็มีพ่อเอกเป็น พลขับที่ใช้คำว่ามีวินัยสูงมากเช่นกันทุกคน และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี ก็อีกหน่อย ยี่สิบ ก็จะเป็นสาวเต็มวัยแล้ว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องเติบโต และสิ่งที่ดีมากกว่านั้นก็คืออุ๋งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือต้อง ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว เป็นสิ่งที่ลูก ควรทำแล้วก็พึงมี และ ก็ได้เห็นในตัวน้องแบบนี้มาโดยตลอด มันทำให้แบบเวลาเราเจอคอมเมนต์ลบๆอะไรแบบเนี้ยกับสิ่งที่ครอบครัวเนี้ยเจอเอาจริงไม่ใช่ครั้งแรกอย่างที่นนท์เคยบอกไปแต่ก็คือไม่อยากให้ทำแบบนี้ทุกคนเอาจริงถ้าเป็น เอฟ ซี กันหรือว่าถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี กันหรือว่าไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยยิ่งไม่ควรทำเลยทุกคนมันเป็นมารยาททางสังคมเนาะต้องยอมรับว่าเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยมันสามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าวิจารณ์ได้แต่มันไม่ใช่การวิจารณ์ที่แบบเราไม่รู้จักกันเลยหรือว่าเรา อาจจะเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามมาหรือว่าเอาเราอาจจะแค่แอนตี้อ่ะแต่เราไปคอมเมนต์แบบด่าเสียด่าด่าด่าศาสตร์ด่าเสียด่าเสียหายหายอ่ะมัน มันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นการไม่ให้เกียรติกันในสังคมแบบใช้คำว่าถ้าเป็นสังคมผู้ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ก็คงมองเรื่องนี้มัน มันเป็นความไม่น่ารักเอาจริงๆทุกคนก็ไม่อยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะมันเป็นการตัดกำลังใจนะเป็นเสียการเสียกำลังใจให้กับศิลปินที่เขาคิดดีทำดีมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากไว้สำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คนไหนที่รักและเอ็นดูแล้วก็เชียร์เนี่ยต้องยอมรับว่าก็ให้กำลังใจกันตลอดอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็เห็นแบบพี่ๆเพื่อนๆที่ เห็นหน้าค่าตากันมาแล้วก็ รู้จักกันมาเนี่ยมาให้กำลังใจทั้งแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกัน ใช้คำว่าก็คอมเมนต์ก็แตกเช่นกันทุกคนนี่แหละครับก็คือกำลังใจเอาจริงๆก็ คนรักแบบเป็นล้านน่ะคนเกลียดอาจจะประมาณคนสิบคนอะไรประมาณนี้ก็ก็มีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือปัญหา เท่าเม็ดทรายนั่นแหละ ถ้ามันหยิบแบบเจาะจงขึ้นมา มันก็จะเห็นเป็นปัญหาเป็นเม็ดแต่ถ้ามันแบบมองผ่านๆไปมันก็จะรู้สึกแบบเออมันก็แค่เป็นทรายในทะเลแค่นั้นเองทุกคนมันก็ไม่ได้มีอะไรมา ทำให้ ความดีของเราเนี่ยมันลดลงได้ถ้าใจเรายังเป็นคนที่รักและศรัทธาและเชื่อว่าเราทำดีคิดดีทำดีเนี่ยสิ่งดีๆก็จะตามมาอย่างที่บอสโจโยมนินได้บอกไว้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลาแค่นั้นแหละครับ แล้วก็อยากให้กำลังใจครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยเนาะให้สู้การสู้งานแล้วก็แบบมีกำลังใจในการทำงานแบบนี้ก็คือ เอฟ ซี เนี่ยพร้อม support อยู่แล้วแต่คนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี หรือว่าคนที่เป็นแบบ ตรรกะเพี้ยนๆอะไรแบบนี้มาก็มองข้ามแล้วก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็เห็นแล้วก็อยากจะนำเรื่องราวมาเล่าแล้วก็มาวิเคราะห์ให้กันฟังว่า เป็นแบบนี้มันไม่น่ารักสักเท่าไหร่สำหรับการคอมเมนต์อะไรแปลกๆนะที่มันรู้สึกมาบั่นทอนจิตใจใครหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเราเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกขีนตา <laughs> โอเคไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับนี่แหละครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ